เพราะฉะนั้น ก็เป็นกำลังใจให้พี่ค่ะ สู้ๆนะคะพี่เด้อ รักๆนะคะ เป็นห่วงพี่สาวค่ะ มายังจำเวลาบ่ได้อยู่ค่ะ ขอโทษเด้อค่ะคุณเดือนเด้อ แต่ว่าคันถ้าเด้งขึ้นมาก็ขึ้น ก็เข้าไปหากันเนาะค่ะเนาะ เข้าไปหากัน สำหรับเจนางก็เห็นอยู่ ออกมาได้บ่ โอ้ยเนาะ เห็นแต่อยู่ในคลิปเนาะค่ะเนาะ เห็นแต่อยู่ในข่าว ก็มีเชียงราย มีน่าน มีพะเยาบ่ค่ะ น้องแหม่มทักทายพี่ไพค่ะ อยากสิให้อยู่จ้า อะไรคะ อยากให้อยู่งาน เฮาก็ไปสไตล์ของเฮาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ คุณนาทีพัฒน์ทักทายคุณวิไลเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องบุญ สวัสดีค่ะ อามาให้เป๊กเนี่ยนี่ หาเทื่อดัง มันจะโล่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แบบสบายสบายเนาะค่ะเนาะ เตรียมตัวจะไปทำงาน แต่ยังบ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ ลงไลฟ์แล้วค่อยจะไป ว่าจะไปหอบฝรั่ง ทายเพื่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วิไล คุณวิไลนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะทุกคน ปังๆค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะคุณวิ ขอบคุณค่ะ ว่างๆจะไปหาเด้อจอยเด้อ จังได๋กะ ไปเหมือนเดิมค่ะ ไปเหมือนเดิม ส่งกำลังใจให้เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อยู่เชียงรายเด้อค่ะเด้อ ส่งกำลังใจให้พี่สาวเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตไปต่อจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะจอย เดี๋ยวไปหาเด้อค่ะจอยเด้อ จอยได้ยังบ่ถึงอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ยังกลับขึ้นมาหากัน ขอบคุณมากๆค่ะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเนาะค่ะเนาะ จับมือถือแขนกันไปค่ะ ตั้งไปบ้านใครเลยค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ตามสบายค่ะ แม่แพร น้องแพรเนาะค่ะเนาะ มีเวลาค่อยไปเนาะค่ะเนาะ จังใดก็ไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็อยากพาเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีค่ะ พี่ปานี สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจค่ะ บ่หยุดจักเทื่อ บ่หยุดจักเทื่อแม่นบ่ กลับเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เพื่อน้องหลายๆ ค่ะ โอเคค่ะ <laughs> วันนี้ ลูกๆ เนี่ย โอ้ย ปอหรือว่าน้องเหมียวนะคะเนาะ เป็นกำลังใจให้พี่ไพเนาะค่ะเด้อ ส่งกำลังใจให้พี่สาวค่ะทุกคน ช่วงนี้พี่ไพเจอวิกฤตเนาะค่ะเนาะ น้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ อยู่ชลบุรีค่ะ อ๋อ นึกว่าพี่ไพอยู่เชียงราย ท่วมเนาะค่ะเนาะ อยู่ชลบุรีค่ะ อ๋อ นึกว่าพี่ไพอยู่เชียงราย ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ถึงเวลาจะบ่ขึ้นเฮาก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองค่ะจอย ทำตามหน้าที่ค่ะ ทำตามหน้าที่คือไลฟ์สดเก็บเวลา พึ่งพี่ควรเนาะค่ะเนาะ ปวดแขวเลย กินคำแรกน้องบุญกินคำแรกเนาะค่ะเนาะ น้องแหม่มทักทายพี่ไพค่ะ อยาก สีหายยุจ้า อะไรคะ อยากให้อยู่ แม่ตัวปอนะคะเนาะสตอรี่หรือว่าน้องเหมียวเด้อค่ะเด้อจับมือถือแขนกันไปค่ะในบ้านเฮากะอบอุ่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเหนียวแน่นนะคะเนาะเนี่ย สวัสดีค่ะ อย่างเนาะ แวะมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องบุญขอบคุณว่าได้ให้จังไดล่ะ ที่นี่ น้ำควรจะลด เป็นน้ำปลาหรืองานเฮากับไปสไตล์ของเฮาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ คุณนาทีพัฒน์ทักทายคุณวิไลเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะเงินที่เขา เห็นมาหายมา ส่วนมากเพจจะได้เนาะค่ะเนาะเพจจะได้แล้วเฟซบุ๊กส่วนหน่อยจะได้ แต่ว่าก็ได้ทักทายจ้า เอาเหมียวตอบกลับสิ <laughs> พี่หนึ่งไปละ5 นาทีเพื่อนเจอเยอะเนาะค่ะเนาะ ก็ อาจจะบางคนก็จะชั่วโมงเนาะค่ะเด้อ น้องแหม่มขึ้นไหม สำหรับพี่ไพ่นี่คงจะว่ามีเวลาเนาะตรงนี้จะมีแสง อาจจะมั่วอาจจะมีแสงแย่ตาแย่งตาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่หนึ่งนะคะจ้า <laughs> รักๆค่ะ ลิงน้อยน่ารัก เด้อเปิดบ้านเทินอยากไปหาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณนาทีพัฒน์เหล่าทองทักทายคุณบุญกองคำศรีนะคะ ว้ายวันนี้ยิ่ง อันนี้แย่กว่าเดิมสงสัยจะต้องไปหายาไม่กินแล้ว สวัสดีพี่วิ พี่เหมียว ทันได้ บ้านได้เหมียวก็ยังไม่ได้ค่ะเหมียวก็ยังไม่ได้ <laughs> ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องเหมียวสวัสดีค่ะคุณแม่ตุปลา ตาตาลี ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยค่ะเด้อจังไดกลับไปน้ำกันไปเรื่อยๆค่ะทุกคน สู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ มื้อนี้ จะไม่ได้ไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจอยเห็นโปรไฟล์แวบๆสวัสดีค่ะไลฟ์ สด อะไรนะ ช้ามาก เฮาลด speed เป็นบ่เฮาไปเปลี่ยนเริ่มเพิ่ม speed เนาะค่ะเนาะเพิ่ม speed คือ รายเดือนคือเก่า สวัสดีค่ะคุณเจนาง คนนะคะเนาะบางคนก็ทำงานดี ในห้องแอร์เนาะค่ะเนาะ คุณพี่จันทราพรหรือว่าพี่หนึ่งทักทายน้องเหมียวเด้อ ทักทายคุณแม่ตัวปอ โอ้เต็มแล้วค่ะ เกี่ยวกับระบบ อาจจะสัญญาณบ่ดีเนาะค่ะเนาะเฮาลด speed เป็นบ่เฮาไปเปลี่ยนเริ่มเพิ่ม speed เนาะค่ะเนาะเพิ่ม speed คือ รายเดือนคือเก่า สวัสดีค่ะคุณเจนาง สวัสดีค่ะเพจลูกสวัสดีค่ะ AI สวัสดีค่ะพี่ชิวมาก บรรยากาศก็ดีดีเด้อค่ะมื้อนี้บ่ฮ้อนเนาะค่ะเนาะบ่ฮ้อน แล้วก็ ฝนก็บ่ตกเนาะค่ะเนาะฝนก็บ่ตกแล้วก็บ่ฮ้อน เห็นในย่างที่พี่ส่งไปให้เบิ่งน่ะ จะเป็นหน้าตาแบบนั้นเนาะค่ะเนาะได้หลายค่ะได้หลายทุกคน เห็นอาจารย์เพิ่นบอกว่ามันเป็น3จังหวัดเนาะค่ะที่วิกฤตหนักช่วงนี้ เป็นกำลังใจนะคะพี่เด้อเป็นห่วงนะคะ สวนส้มค่ะเนาะส่งกำลังใจทุกคนเหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะพี่ไพส่งกำลังใจพี่ไพเหมือนเดิมนะคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันได้ใช่ไหมตัวเอง ขอบคุณนะคะเนาะกำลังใจ แต่ว่ากับบริสอบถามกันเนาะค่ะเนาะ จะขับไปที่หลังจะไปสอบถามใหม่ขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณคุณเดือนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังค่ะพี่เนาะรู้จักกันดีเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจพี่สาวเหมือนเดิมเนาะค่ะทุกคนเนาะ ขอตัวออกไป ถ้าค่ะทุกคนเที่ยงก็จะเป็นของ แมวเหมียวเนาะค่ะเนาะหรือว่าเพนพรค่ะ เพนพรนะคะเด้อใครอยากเป็นจับมือถือแขนเพิ่นกะเชิญนะคะเนาะเชิญทุกคนไหน ว่านเห็นปังเนาะ <coughs> กันยังดีเด้ <coughs> ที่ยังล่ะ จ้าขอบคุณค่ะ ล่ะ จ้าขอบคุณค่ะ หนึ่งแล้วนะคะเด้อ พี่ภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะผู้ใดคือภาษาอังกฤษ คุณเดือนอ๋อคุณเดือนเนาะค่ะเนาะน้องติ๊กเด้อ บ้านเฮากับมีอเหาะสินคือกันแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> สวัสดีพี่ติ๊ก สวัสดีค่ะพี่ติ๊กคุณธนิดาเพียรใหญ่ทักทายตอบกลับเจนางเนาะค่ะเนาะ จับมือถือแขนค่ะส่งกำลังใจพี่ไพ่เด้อค่ะเด้อให้ผ่านจุดนี้ไปให้ผ่านเร็วๆเนาะค่ะพี่เนาะ ไม่ตั้ง ลูกๆกินไม่ได้ ขอบคุณมากค่ะทุกคนค่ะพี่ธนิดาตอบกลับทุกคนนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะพี่สาวแต่ว่ากับบริสอบถามกันเนาะค่ะเนาะ จะขับไปที่หลังจะไปสอบถามใหม่ขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณคุณเดือนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังพี่สาวเนาะค่ะเนาะ เจอวิกฤตหนักเนาะค่ะเนาะช่วงปีนี้ ทุกปีเป็นบ่พี่ ทุกปีเป็นไหม ญาติเนี่ย ขอโทษนะคะเพื่อนเด้อ สวัสดีค่ะพี่วิน้องตีก็ทักทายน้องแหม่มก็ทักทายคุณวีไลเนาะค่ะเนาะ สงสัย เป็นกำลังใจให้พี่ธนิดาหรือว่าพี่ไพ่เนาะค่ะเนาะ คุณกองคำศรีสวัสดีค่ะตอบกลับคุณเดือนนะคะเด้อทักทายคุณเดือนค่ะ มือถือแขนกันไปค่ะทุกคน อยากพาเดินชมดอกไม้เนาะค่ะเนาะดอกไม้งามงามค่ะทุกคน ขอบคุณกำลังใจจากน้องแพรค่ะ ว่า จะเร่ง ทำงานเนาะค่ะเนาะทำงานก่อนบางมื้อบางวันก็ว่าง ก็ได้ไปหาเพื่อนบางวันก็บ่ได้ว่างก็ขออนุญาตรอตรวจสอบค่ะรอตรวจสอบเนาะค่ะเนาะ สำหรับคุณเดือนนี้ยังบ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นผ่านยังเพราะว่าเคยกลับไปอยู่ค่ะเคยกลับไปอยู่หลายเทื่ออยู่ขอบคุณค่ะพี่หนึ่งสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะลูกเลิฟค่ะพี่หนึ่งสวัสดีจ้ารักรักเหมือนกันค่ะพี่สาวมาทุกครั้งจะต้องมีโดดกลับเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เพื่อน้อง หลายๆค่ะโอเคค่ะ <laughs> วันนี้ อยากขึ้นมือละ